สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียนคณะอาจารย์และกรรมการสถาบันทุกท่าน กับผมนายอนุวัฒน์เขียวปัญญา
กับผมนาย Tanakorn khemma นักศึกษาภาควิชาเทคโนโลยียานยนต์ วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ สถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือสาม วันนี้จะมานำเสนอหัวข้องานวิจัยเรื่อง การพัฒนาเครื่องขายข้าวสารอัตโนมัติ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องขายข้าวสารอัตโนมัติ สอง เพื่อศึกษาหาประสิทธิภาพของเครื่องขายข้าวสารอัตโนมัติ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งในด้านการออกแบบ ด้านการใช้งาน และด้านผลผลิต
ครับสำหรับเครื่องขายข้าวสารของเรานะครับ สามารถขายข้าวสารได้สองชนิดนะครับ คือข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวสารเหนียวนะครับ โดยวิธีการใช้งานนะครับ โดยการหนึ่งหยอดเหรียญสิบบาทจำนวนสองเหรียญนะครับคือยี่สิบบาทนะครับ เข้าที่ช่องหยอดเหรียญนะครับ แล้วต่อไปก็กดปุ่มเลือกชนิดข้าวสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหอมมะลิหรือข้าวสารเหนียวนะครับ
นี่เราลองกดที่ข้าวหอมมะลินะครับ
ขณะที่เครื่องทำงานนะครับ ไฟก็จะมีไฟแสดงสัญญาณการไหลของข้าวสารหอมมะลินะครับ ครับ อันนี้คือปริมาณข้าวสารที่ซื้อในราคา ยี่สิบบาทนะครับผม ครับลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิตการซื้อข้าวสารเหนียวนะครับ โดยวิธีการเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ
หยอดเหรียญสิบจำนวนสองเหรียญนะครับ ยี่สิบบาท แล้วก็กดที่ข้าวสารเหนียวนะครับ
ก็จะมีไฟแสดงสัญญาณข้าวสารเหนียวนะครับในขณะที่ข้าวสารไหลอยู่นะครับ นี่คือปริมาณข้าวสารเหนียวนะครับ ที่ซื้อในราคา ยี่สิบบาทนะครับผม
หลังจากที่เครื่องได้ขายข้าวสารหมดแล้วนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟแสดงข้าวสารหมดนะครับ นี่คือข้าวสารหอมมะลิและข้าวสารเหนียวหมดแล้วนะครับ ก็จะมีไฟแสดงขึ้นตรงนี้นะครับ ไฟกระพริบ
ครับ หลังจาก การขายข้าวสารนะครับ ถ้าเราจะกำหนดให้ข้าวสารในปริมาณมากหรือน้อยนะครับ เราสามารถกำหนดได้โดยใช้โปรแกรม จี เอ็กซ์ Developer นะครับ กำหนดระยะเวลาในการไหลข้าวสารนะครับ คือ ที ศูนย์ นะครับ ก็คือ เค แปดสิบ แล้วก็ เค หกสิบ นะครับ หกสิบ นี่คือระยะเวลาที่ให้ข้าวสารเหนียวหรือข้าวสารหอมมะลิไหลนะครับ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้อัปโหลดลงใน พี แอล ซี ได้นะครับ ที่ควบคุมเครื่อง ขายข้าวสารอยู่ครับผม
ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ